ตอนนี้สองพ่อลูกเขากำลังดูบอลนะคะ
กำลังเนี่ยมาดูหน้าจอทั้งสองจอเลยนะฮะ เพราะว่า
คู่อะไรคะ
แมนยูกับอาร์เซนอล อันนี้อาร์เซนอลนี่แมนยู แต่จริงๆเราลิเวอร์พูลชนะไปแล้วนะครับ
คนนี้อะไรคะ
นี่อาร์เซนอล
อาร์เซนอลครับ
อันนี้อาร์เซนอลนะคะ
ได้ครับ
ส่วนคนนี้นะคะ
อันนี้ลิเวอร์พูลชนะไปแล้วจ้า อันนี้ก็มาดูคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์
เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ เตะที่ไหนคะ
เตะที่บ้านอาร์เซนอล
ประเทศอะไรคะ
สนามไฮมิลี่ไฮมิลี่ปะอะไรวะสนามเลยวะอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่เอมิเรตสเตเดียม
เออเอมิลี่
ชื่อสนามอะไรนะครับ บอกเลยครับ
เอมิเรตสเตเดียมครับ
ประเทศอะไรครับ
ประเทศ
อังกฤษครับ
ไทยพรีเมียร์ลีกก็ต้องอังกฤษสิครับแหมโอ้
ลอนดอนเหรอครับ
ใช่ลอนดอน
ครับ เสียใจกับแฟนแมนยูด้วยครับ แพ้แล้ว แพ้แต่เดินลงสนามเนี่ย
เสมอวะน่าเสมอไหมเนี่ย
เสมอก็ได้
โปรแกรมในบ้านของอาร์เซนอลรองแชมป์เก่าครับที่สามนัดมีเจ็ดคะแนนนะครับ